หนึ่งร้อยหก ลงมือ เย็นวันนั้นผมกลับมาที่ห้องพัก ซึ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็ว ผมยังคงไม่ยอมเล่าเรื่องราวที่ผมไปประสบมานี้ให้ใครฟัง ถึงแม้ว่าจะถูกรุมเร้าอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ผมกำลังลังเลอยู่ คือผมจะเริ่มต้นพูดความจริงนี้อย่างไร เพราะมันไม่ใช่เรื่องราวธรรมดา อย่างที่พวกเขาคาดเดากันเลย สิ่งที่ผมได้ไปเจอมานั้น พิสดารเกินกว่าที่จะมีใครบนโลกใบนี้ เชื่อว่ามันคือความจริง ผมต้องทำอย่างไรครับ ผมถามเข้าไปในความคิดอีกครั้ง เขียนมันออกมา เขียนมันตามความเป็นจริง เธอไปเห็นอะไรมาก็เขียนมันไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้สึกว่ามันพิสดาร ก็เขียนให้มันกลายเป็นนิยายเสียเลย เสียงในความคิดดังขึ้นมา เหมือนกำลังเกิดไอเดียดีๆ เขียนนิยายเนี่ยนะ ผมทวนคำพูด ใช่แล้ว ทำไมท่านถึงเลือกให้คนอย่างผมทำอย่างนั้นล่ะครับ ผมคิดว่าท่านคงต้องเข้าใจอะไรผิดสักอย่างแน่ๆ ท่านรู้ไหมครับ สมัยที่ผมเรียนหนังสือ แค่เรียงความสองหน้ากระดาษ ผมยังใช้เวลาเขียนอยู่ตั้งหลายวัน เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าท่านรู้ว่าท้ายที่สุด ภารกิจนี้จะออกมาเป็นการเขียน ทำไมท่านไม่เลือกคนที่เหมาะสมมากกว่านี้ล่ะครับ ผมย้อนถาม เธอรู้ได้อย่างไรว่าเธอไม่เหมาะสม เสียงนั้นตอบกลับมาทันที ผมว่าถ้าให้ผมวาดรูป หรือวาดเป็นการ์ตูนยังพอเป็นไปได้มากกว่า ผมเสนอแนวทางใหม่ ฉันรู้ นั่นแหละวาดรูปด้วย ทำทั้งสองอย่างเลย เสียงนั้นตอบ ดูเหมือนเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาอีก นี่ท่านพูดจริงๆหรือครับ ดูเหมือนท่านคิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมพูด จริงสิ เธอคิดว่าฉันจะพูดเล่นกับเธออย่างนั้นหรือ แล้วเขียนเป็นนิยายมันจะดีหรือครับ ทำไมไม่เขียนเป็นบทความ เหมือนอย่างที่ใครๆเขาก็ทำกันล่ะครับ อย่างนี้มันดูไม่น่าเชื่อถือนะสิครับ ผมถาม มันอยู่ที่สาระของมัน พวกเขาจะแยกแยะได้เอง ว่าอะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อ คนที่เป็นคนของเธอ เขาจะเข้าใจในสิ่งที่เธอเขียนเอง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่นิยาย ฉันตั้งใจจะใช้สิ่งนี้ เป็นบทบัญญัติสำหรับมนุษย์ ที่จะมาเกิดในยุคพลังงานใหม่ ให้พวกเขาได้นำมันไปเป็นแบบแผน สำหรับการสร้างอารยธรรมใหม่ ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และฉันก็ตั้งใจให้ผู้ใดก็ตาม ที่เคยอ่านมัน ได้ใช้เป็นเสมือนใบเบิกทาง ในระหว่างที่มีการคัดเลือกบุคคล ที่จะก้าวไปเป็นพลเมืองยุคพลังงานใหม่ในระหว่างการเปลี่ยนยุคนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่เคยอ่านนิยายที่เธอเขียนขึ้นนี้ หรืออย่างน้อยก็ถือมันไว้อยู่ในมือ เขาก็จะได้รับสิทธินั้น เขาจะเป็นเหมือนอภิสิทธิชน เขาจะได้รับเลือกให้เป็นพลเมืองแห่งโลกยุคสนามพลังงานใหม่ โดยชอบธรรม เขาจะเป็นผู้ที่รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง และพวกเขาทุกคนจะได้เป็นตัวแทนของฉันอย่างเป็นทางการ เขาจะสามารถกล่าวคำกล่าวของฉัน เพื่อนำพาผู้คนให้พ้นภัยได้อย่างเต็มภาคภูมิ ผมคิดว่าผมควรจะเชื่อฟังท่านทุกอย่าง แต่สิ่งนี้มันน่าจะเกินความสามารถของผมไปหน่อย ผมขอทำอย่างอื่นได้ไหมครับ ผมยังคงยืนยันตามเดิม ไม่ เสียงนั้นห้วนๆ และมันก็เหมือนประโยคประกาศสิทธิ์ ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือสิ่งนี้ เธอจำมันไม่ได้เอง เสียงนั้นผุดขึ้นมาใหม่ ตัวตนของผมหรือครับ ผมถาม ใช่ เธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ตราบใดที่เธอยังสื่อสารกับฉันได้อยู่ ผู้คนในอดีตที่เคยเขียนบันทึกที่มาจากฉัน เขาต่างรับฟังเสียงจากฉันทั้งสิ้น เสียงนั้นตอบ หมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม หมายความว่าฉันจะเป็นคนบอกเธอเอง เพียงแค่เธอฟังและเขียนทุกอย่างตามที่ฉันบอกเท่านั้น ท่านจะเขียนนิยายเนี่ยนะ ผมพูดหยอก ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา เอาเป็นว่าท่านจะบอกผมทุกคำเลยใช่ไหม ผมถามย้ำ ใช่ ลงมือเดี๋ยวนี้เลย ได้ครับ เริ่มต้นตรงไหนดีครับ ผมตั้งคำถามขึ้นในใจ เล่าตั้งแต่ต้น ก่อนที่เธอจะได้ไปที่นั่น เสียงนั้นแนะนำ ครับ อารียาเมตยา หนึ่ง เด็กคนนั้น